บาดีเดือดแล้วครับ เอาจัด โชว์สเต็ปซะหน่อยครับ รถแรง นี่ครับตามมาดูครับอันสุดท้ายแล้ว โชว์สักหน่อย สมใจลูกศิษย์อาจารย์หมอนะครับ ตามมาดูนะครับ KS นะครับ Super KS กระทิงแดงนะครับ เครื่อง ZT155 วิ่งดีนะครับตัวนี้จี๊ดเลย เป็นไงเป็นไง จัดไปครับ ปอด ขับอย่างนี้นี่ครับโอ้โห หนุกดี นี่คันเดียวโชว์ซะ คันอื่นขึ้นหมดแล้วครับเหลือคันเดียวเก็บงานนิดหน่อย ก็จะเสร็จอันแล้วเนาะ อ้าววันนี้เป็นไง วิ่งไม่ออก วันนี้วิ่งไม่ออก เจอกันนี่วิ่งเข้าไป เจอวิ่งเข้าไปนะครับวิ่งไม่ออกเลยครับเบียร์ลั่นทุ่งเรา อันนี้ต้องยอมนะครับ บอกเบียร์ลั่นทุ่งก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะว่าจะ up step ไปแล้วจะวิ่งไปหาช่างบันนะครับ โอเคเนาะ ยามเย็นนะครับสนุกสนุกนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมสมใจลูกศิษย์อาจารย์หมอนะครับ ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ